บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
มาจริงจ่ายจริงตามนัด อัปเดตตารางการจ่ายเงินในวันที่ 1 สิงหาคม 2568 14.5 ล้านคนกางกระเป๋ารอการโอนเงินสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะคุณผู้ชมวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค 300 บาทต่อเดือนส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม 80 บาทนาน 3 เดือน แล้วก็วงเงินค่ารถโดยสารประจำทางนะคะ 750 บาท แล้วก็ค่าน้ำค่าไฟค่ะคุณผู้ชมจะถูกโอนตรงผ่านการใช้จ่าย ร้านค้าธงฟ้าประชารัฐด้วยบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะคะ ต่อคนอยู่ที่ 1,545 บาทนั่นเองค่ะร่วมแสดงความยินดีด้วย ซึ่งการถอนเป็นเงินสดนะคะ ไม่สามารถสะสมหรือว่าถอนได้สามารถรูดซื้อสินค้า แล้วก็ใช้บริการได้เท่านั้นค่ะ และนอกจากนี้นะคะในวันที่ 20 สิงหาคมค่ะ เงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการ 200 บาทต่อเดือนสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์เป็นผู้พิการ มีบัตรประจำตัวคนพิการ แล้วก็ได้รับเงินเบี้ยความพิการอีก 800 บาท จะถูกโอนตรงเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกได้เลขบัตรประจำตัวประชาชน หรือว่าบัญชีเงินฝากที่ดำเนินการมอบอำนาจให้กับบุคคลอื่นรับแทนนะคะ ก็จะได้รับอีก 200 บาทนั่นเองค่ะคุณผู้ชม และการลงทะเบียนทำบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ จะเปิดเมื่อไหร่ และลงทะเบียนอย่างไร คนเก่าใช้จ่ายแบบจุกๆ ไปจนถึงวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรบ้าง วันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสาร และอัปเดตตารางการจ่ายเงิน 5 วันทำการรวดเลยนะคะคุณผู้ชม ในการรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐจากทางภาครัฐ ในเดือนสิงหาคม ผู้สูงอายุผู้พิการเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้น และคำถามที่ตามมาคือสำหรับผู้พิการและก็ผู้สูงอายุค่ะ จะได้รับสิทธิ์บำนาญถ้วนหน้า และเพิ่มสวัสดิการตรงนี้นะคะ ให้ได้รับสูงสุด 1,250 บาทเมื่อไหร่อย่างไรแบบไหน ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศ อัปเดตตารางการจ่ายเงินในเดือนสิงหาคมมาจริงจ่ายจริงแน่นอนค่ะสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนในวันที่ 1 สิงหาคม 2568 นี้ วงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค 300 บาทต่อเดือนส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม 80 บาทนาน 3 เดือน วงเงินรถโดยสารผ่านระบบขนส่งสาธารณะ 750 บาท ลดภาระค่าน้ำค่าไฟให้อีกต่างหากนะคะ 1 ครัวเรือนต่อ 1 สิทธิ์รวมจ่าย 1,545 บาทต่อคน ยินดีด้วยค่ะ มาจริงจ่ายจริงตามนัดค่ะ และนอกจากนี้นะคะ คุณผู้ชมจะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตตารางการจ่ายเงินของเดือนสิงหาคมทั้งหมดเลยค่ะ และเลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นสำหรับ 3 กลุ่มเปราะบาง ผู้พิการผู้สูงอายุ และก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด ในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุเป็นคำถามที่ค้างคาใจมานานมากเลยว่า เมื่อไหร่จะเพิ่มสวัสดิการแบบถ้วนหน้าให้ 1,000 บาท ถ้าหากปรับเปลี่ยนเป็นขั้นบันไดสูงสุดอยู่ที่ 1,250 บาทจะได้เมื่อไหร่ ได้ในเดือนตุลาคม 2568 นี้หรือไม่ บอกก่อนนะคะว่าในส่วนของการรับสวัสดิการผู้สูงอายุผู้พิการยังคงได้รับสิทธิ์เหมือนเดิมตามปกติไม่มีเปลี่ยนแปลงยังคงได้รับสิทธิ์แบบขั้นบันไดในกลุ่มผู้สูงอายุ 600 ถึง 1,000 บาทเหมือนเดิมไม่มีการปรับเพิ่มแต่อย่างใดถ้าหากจะมีการปรับเพิ่มรอคอยติดตามความคืบหน้าจากทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์อีกครั้งหนึ่งแต่ณปัจจุบันนี้ได้เหมือนเดิมตามปกติไม่มีเปลี่ยนปรับขึ้นแต่อย่างใดค่ะเพราะฉะนั้นนะคะการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะยังคงแบ่งการจ่ายเงินเป็นช่วงอายุแบบขั้นบันได 60 ปีถึง 69 ปีรับอยู่ที่ 600 บาท 70 ปีถึง 79 ปีรับอยู่ที่ 700 บาท 80 ปีถึง 89 ปีรับอยู่ที่ 800 บาทแล้วก็ 90 ปีขึ้นไปรับอยู่ที่ 1,000 บาทนั่นเองค่ะตามมาด้วยเบี้ยผู้พิการแบ่งออกตามช่วงอายุนะคะอายุต่ำกว่า 18 ปีรับอยู่ที่ 1,000 บาทอายุ 18 ปีขึ้นไปรับอยู่ที่ 800 บาทแล้วก็ในส่วนของผู้พิการถ้าหากท่านเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการอีกจะได้รับอยู่ที่ 200 บาทร่วมจ่ายอยู่ที่ 1,000 บาทต่อเดือนเลยค่ะแล้วก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด 600 บาทโอนตรงเข้าบัญชีผู้ปกครองเลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นทั้ง 3 กลุ่มนี้ในวันที่ 8 สิงหาคม 2568 ค่ะยินดีด้วยนะคะและนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมในส่วนของวันที่ 15 สิงหาคม 2568 นี้พี่น้องประชาชนในกลุ่มอสม.หรือว่าอสส.ทั่วประเทศค่ะเงินเดือนค่าป่วยการในการปฏิบัติหน้าที่ของเดือนกรกฎาคมที่มีการส่งรายงานสมาร์ทอสม.ก็จะได้รับเงินเดือนค่าป่วยการอยู่ที่ 2,000 บาทนะคะโอนตรงเข้าบัญชีให้ในวันที่ 15 สิงหาคม 2568 ส่วนรายการหักฌาปนกิจอสม.นั้นขึ้นอยู่กับหน่วยงานต้นสังกัดนั่นเองค่ะและในวันที่ 20 สิงหาคมค่ะเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการนะคะ200 บาทต่อเดือนจะถูกโอนตรงในวันที่ 20 สิงหาคมนี้สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์เป็นผู้พิการซึ่งมีบัตรประจำตัวคนพิการด้วยได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐด้วยได้รับเงินเบี้ยผู้พิการ 800 บาทต่อเดือนด้วยซึ่งวงเงินจะถูกโอนตรงอีก 200 บาทนะคะเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนในวันที่ 20 สิงหาคม 2568 ค่ะและในกลุ่มสุดท้ายโค้งสุดท้ายเลยนะคะคุณผู้ชมรับการจ่ายเงินอีกแล้วค่ะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นกลุ่มผู้ที่มีสิทธิ์นะคะจากทางสำนักงานประกันสังคมและก็ในส่วนของการรับเงินสงเคราะห์บุตรนะคะจากทางสำนักงานประกันสังคมในส่วนของการรับอยู่ที่ 1,000 บาทต่อบุตร 1 คนคราวละไม่เกิน 3 คนต่อเดือนนะคะสูงสุดอยู่ที่ 3,000 บาทคุณสมบัติจะต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 หรือว่ามาตรา 39 จ่ายเงินสมทบครบ 12 เดือนภายในระยะเวลา 36 เดือนและต้องเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายบุตรอายุไม่เกิน 6 ปีบริบูรณ์นั่นเองค่ะคุณผู้ชมเอาละค่ะมาจริงใจจริงตามนัดตามรายละเอียดที่นำเรียนให้ทราบเลยนะคะสำหรับในเดือนสิงหาคมรับสิทธิ์อะไรบ้างวงเงินอะไรบ้างค่ะคุณผู้ชมใครอยู่ในกลุ่มไหนคอมเมนต์เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ค่ะคลิปนี้นาลาไปก่อนสวัสดีค่ะ